สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ในเดือนกัน เอ่อ โทษทีค่ะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยที่เกิดราศีกุมนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะ อันไหนที่ดูแล้วไม่ตรงไม่ชอบยังไงก็ข้ามไปผ่านไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะ มีการอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างค่ะ ราศีกุมนะคะ เป็นราศีที่ อาจจะเป็นราศีที่เหมือนกับว่า อาจจะอยู่กับเรื่องความรักนะคะ ความรักความ ออยู่กับเรื่อง รักๆใคร่ๆอะไรเงี้ยนะคะ ในช่วงตุลาคมเนี่ย บางคนอาจจะยุ่งยุ่งอยู่กับ คู่นะคะ หรือซีเรียสความคิดช่วงนี้อาจจะคิดแต่เรื่องของความรักนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางคนนะคะตกงานอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ช่วงตุลาคมเนี้ยราศีกุมเนี่ยจะจะคิดเรื่องการงานนะคะ ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเร็วๆนี้ ใครที่สมัครงานไว้ก็จะได้งาน ใครที่ไปสอบแข่งขันต่างๆก็จะได้นะคะ ทางที่ผ่านมาไม่เอ่อไม่ได้ไม่รอนะคะ เอ่อเหมือนกับรอคอยอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว บางคนก็ท้อเนี่ยให้พยายามนะคะ สมัครหลายๆที่นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ไปสมัครในช่วงตุลาคมเนี่ยนะคะ จะได้งานแน่นอนนะคะ มีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ เหมือนกับสมหวังในเรื่องของการงานนะคะ มันจะได้ในในงานที่เราชอบหรือเราอยากทำ บางคนอาจจะมีการเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้ในช่วงตุลาคมนี้ในเรื่องของ ธุรกิจเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะ ที่เราชอบที่เราอยากทำ นะคะ ในเรื่องของการงานถือว่าเด่นนะคะ เลยทีเดียวสำหรับราศีกุมนะคะ ในช่วงตุลาคมเนี้ยนะคะ มีมีงานถ้าใครที่ทำงานประจำเนี่ยงานจะยุ่งนะคะ มีงานใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้ให้คิดให้ได้ทำในช่วงตุลาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ ได้นะคะ ในเรื่องของบางคนจะได้เงินพิเศษเข้ามาในเรื่องของการงานนะคะ ถือว่าเด่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับการงาน นะคะ มันมาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินนะคะ งานดีเงินงานเด่นเงินดีนะคะ การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกัน ใครที่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ รอคอยเงินอยู่ก็จะได้เงินนะคะ ในช่วง ตุลาคมนี้นะคะ การเงินดีเด่นนะคะ ดีแล้วก็อาจจะได้เงินเก่าๆกลับมาในช่วงตุลาคมนี้ ใครที่รอเงินตกเบิกเงินมรดกเงินอะไร ที่ที่ยังไม่ได้ค้างคาก็จะได้ในช่วงตุลาคมนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะบางคนจะได้โชคก้อนใหญ่นะคะในเรื่องของการขอแต่งงานอย่างเงี้ยก็ได้ก็ได้โชคได้ ของขวัญชิ้นถูกใจได้มีเกณฑ์ได้ เหมือนกับ เงินก้อนใหญ่นะคะในได้มาจากเสน่หาก็อาจจะมาด้วยการแต่งงานอย่างนี้ก็ได้คู่รักให้อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าไม่แต่งก็อาจจะมีการมั่นหมายหรืออาจจะมีการเซอร์ไพรส์นะคะให้ เงินคู่ให้เงินอะไรเงี้ยนะคะได้อาจจะได้เป็นก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะในช่วงตุลาคมนี้ค่ะนะคะในช่วงในในช่วงตุลาคมนี้นะคะคนโสดนะคะที่เอ่อเหมือนกับ โสดจริงๆโสดมานานอะไรเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโฟกัสนะอย่าเพิ่งคิดเยอะบางคนอาจจะเครียดอาจจะคิดอยากมีคู่แต่ไม่มีใครเข้ามาในช่วงช่วงนี้นะคะเลยทีเดียวตุลาก็ช่างตุลาก็เหมือนกับว่าคุณที่จริงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนสวยหรือคนหล่อนะคะคนหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับราศีกุมเหมือนอาภัพรักแต่มีคนเข้ามาชอบบ่อยแต่พอเข้ามาแล้วมันจะเป็นในลักษณะของทางผ่านมากกว่าคู่แท้นะคะในช่วงตุลาคมก็ก็อาจจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นอยู่นะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าแต่คุณจะมีแนวโน้มในลักษณะของการมีเสน่ห์มากขึ้นมีคนเข้าหามากขึ้นนะใครที่อยากมีคู่แต่มันจะเป็นในลักษณะของบางครั้งอาจจะไม่ได้คน คนที่เราอยากอยากได้คือหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่สเปคเรานะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เข้ามาเพื่อหวัง ในในผลประโยชน์กับเรานะคะหรือชอบเราที่หน้าตาไม่ได้ชอบเราที่นิสัยอะไรเงี้ยพอคบกันไปแล้วมันไปกันไม่ได้ก็ต้องต้องหยุดต้องต้องเลิกกันไปอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ไม่ยังไม่ได้เป็นในลักษณะของแบบเอ่อเป็นคู่ที่ที่ ที่ยาวๆนะคะมันจะเป็นในลักษณะของมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนหรือเข้ามาในช่วงเนี้ยก็ยังยังไม่ใช่อ่ะยังมันยังไม่ใช่แต่ยังไงก็อาจจะเป็น บางคนนะคะยังไงก็ถ้าเข้ามาก็ค่อยๆดูไปก่อนนะคะเพราะว่าดูแล้วมันมันเหมือนกับมันจะเข้ากันยังไม่ได้อะนะมันยังสินเสมอไม่ไม่ตรงกันหรือไม่เท่ากันนั่นเองนะคะจะคนละนิสัยคนละอายุหรือความชอบรสนิยมต่างกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าสำหรับคนโสดเนาะคนลักษณะนี้จะเข้ามานะคะในส่วนของคนมีคู่เนี่ยนะคะคนที่คบหากันอยู่ที่ที่มีคู่แบบยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะคะอันเนี้ยจะดีเพราะมีเกณฑ์มีข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานหรือคนรักขอแต่งงานก็ได้ถ้าไม่เป็นงานของตัวเองก็จะมีเกณฑ์ได้ไปงานแต่งของคนอื่นนะคะคนมีคู่ ในช่วง ตุลาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะคะในในคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปงานมงคลได้ไปงานแต่งงานนะคะถ้าไม่เป็นของตัวเองเนาะก็ได้ไปงานงานมงคลนะสมรสต่างๆงานได้ได้เชิญไปงานแต่งอะไรเงี้ยนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนรักขอแต่งงานก็ได้นะคะหรือบางคนถ้ายังโสดจริงๆก็มีแนวโน้มไอ ไออุ่นของอุ่นไอรักอะไรเงี้ยที่แบบเป็นไอเป็นความรักเก่าๆนะคะกลับมานะคะก็ได้เช่นกันในช่วงตุลาคมนี้อาจจะไปเจอคนเก่าๆที่เคยจีบกันสมัยเรียนหรือเคยรักกันแล้วไม่ได้ ติดต่อกันเนี่ยมันเหมือนมีแนวโน้มจะกลับมาคนเก่าๆกลับมานะคะแล้วทีเนี้ยมันก็สื่อได้ว่าถ้าใครทะเลาะกันในช่วงนี้ก็ยังยังยังกลับมาอยู่ยังเลิกกันไม่เด็ดขาดนะคะแต่อาจจะมีปัญหากัน กันบ่อยอะไรเงี้ยแต่มันกลับ ทะเลาะกันกลับมาทะเลาะกันกลับมาอยู่ในช่วง ตุลาคมนี้นะคะความรักก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะคนที่แต่งงานก็เช่นกันถ้ามีปัญหาการทะเลาะกันอยากเลิกกันก็ยังเลิกกันไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่ากรรมยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดกรรมนั่นเองนะคะยังต้องกลับมาอยู่นะคะใครที่เลิกกันในช่วงนี้ก็ยังมีเกณฑ์ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอยู่แต่มันจะเป็นในในลักษณะของกลับมาแล้วยังต้องเครียดยังต้องมีปัญหากันอยู่ยังเคลียร์กันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณยังไปต่อได้นะคะแค่ปรับนิดๆหน่อยๆถ้าเข้าใจกันนะคะถ้ารักกันจริงแล้วเข้าใจคำว่าใจเขาใจเราเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันก็แก้แก้แก้ไขปัญหาไปได้นะคะแต่ถ้าใครที่เหมือนกับว่า อดทนมานานนะคะด้วยการที่เราเป็นคนวิ่งตามคนเดียวหรือคนที่เราปรับอยู่คนเดียวอีกแต่คนเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่ายังแค่ทนอยู่เพราะว่าอยู่ไปวันๆแค่นั้นแต่เราไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่ได้รักแล้วแต่อยู่แล้วมันมันมีเงินอะอยู่แล้วมันเป็นคู่สร้างคู่สมอยู่แล้วหนุนหนุนนำดีนะคะอะไรเงี้ยก็ก็อยู่ไปเหอะอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะอยู่เพราะมีลูกด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่โดยรวมแล้วถือว่ายังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะยังมีเกณฑ์กลับมาถ้าทะเลาะกันเนาะแต่ถ้าคู่ดีอยู่แล้วก็ ยังยัง ยังดีอยู่นะคะยังก็ถ้าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะกลับมาคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะนี้ของคนที่มีคู่ก็โดยรวมแล้วถ้าเทียบกับคนโสดกับคนมีคู่เนี่ยคนมีคู่จะจะดีกว่าคนโสดนะคะคนโสดยังไม่ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่จะมีคนเข้ามาเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี้ยคนโสดเนี่ยนะคะจะมีเกณฑ์เหมือนกับตัวเองมีเสน่ห์ขึ้นหรือสวยขึ้นนั่นเองหรือใครที่เหมือนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีนะคะในช่วงตุลาคมบางคนอาจจะมีการ ศัลยกรรมใหม่ๆอะไรเงี้ยเสริมอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศที่สามนะคะก็คือเหมือนกับช่วงเนี้ยมันจะ เหมือนกับหน้าตาดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะมีจะมีคนทักเลยทีเดียวแหละนะคะว่าเราสวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะในช่วงตุลาคมนี้นะคะสำหรับ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะโชคลาภนะคะโชคลาภการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เหมือนกับไม่ได้แย่นะคะมีมีเงินเข้ามาหลายทางแต่อาจจะได้ได้ได้หลายได้ได้หลายทางแต่อาจจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่มากนะคะถ้าโชคก้อนใหญ่เนี่ยจะอาจจะได้มาด้วยเสน่หาหรือจากเพศตรงข้ามเนี่ยจะได้โชคก้อนใหญ่นะคะในในในเรื่องของการอย่างเช่น โชคในเรื่องของการ ทำธุรกิจกับคู่อย่างเงี้ยก็จะได้เงินกำไรปันผลเข้ามาหรือคู่ขอแต่งงานได้เงินการสมรสต่างๆหรือมรดกนะคะใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วก็อาจจะได้มรดกนะคะอย่างนั้นนะคะจะเป็นเหมือนเหมือนโชคลาภอย่างนั้นมากกว่าในเรื่องของการเงินนะคะเหมือนกับแลกอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยนะคะถ้าถ้าได้จากจากคนอื่นก็จะเป็นในเรื่องของการมรดกนะคะจากพ่อแม่แฟนหรือพ่อแม่เราอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้รถใหม่ได้เดินทางได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ที่อยู่ใหม่หรือบางคนจะได้ย้ายงานใหม่หรือได้งานใหม่ก็ได้เช่นกันในช่วงตุลาคมนี้ค่ะค่ะโดยรวมก็ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะดวงเดือนตุลาคมราศีกุมมีมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินการงานนะคะแล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของใครที่รอคอยเรื่องของการ ซื้อรถใหม่เนี่ยนะคะก็จะได้นะคะได้ในเดือนนี้นะคะมีโชคมีโชคเข้ามานะคะให้ให้ได้เช่นกันนะโชคโชคลาภก็มีนะค่ะแต่จะไม่ได้ ใหญ่มากถ้าเป็นในการเสี่ยงนะคะก็คือโชคลาภมีนะคะสุขภาพก็ไม่ได้แย่นะคะแต่จะจะอาจจะเป็นในเรื่องของใครที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น ไมเกรนนะคะหรืออาจจะเป็นโรคกล้ามเนื้อต่างๆโรคเอ่อโรคคนชรานะคะเหมือนปวดเมื่อยร่างกายปวดกล้ามเนื้อ อะไรอย่างเงี้ยนะปวดเข่าปวดขาปวดเอวอะไรเงี้ยมันก็ยังยังต้องต้องกลับมาอยู่นะคะยังต้องทานยาหรือยังต้องต้องแบบ ดูแลตัวเองอยู่ในในช่วงนี้อาจจะไม่ได้หายขาดแต่ก็คือดีขึ้นนะคะดีขึ้นเนาะค่ะสำหรับราศีกุมนะคะก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ